สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซม แก้ไข หรือว่าจะลองไปฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองเนี่ยนะครับ ก็มารับชมนะครับเรื่องจริงที่เกิดขึ้น กับท่านเจ้าของรถ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ โฉมปาวานนะครับ คือรถคันนี้เป็นนักศึกษาที่เรียนอยู่ในรอบค่ำ แต่ว่าไม่ใช่นักศึกษาของแผนกครู ทีเนี้ยเมื่อวานเนี่ยนะครับวันจันทร์เนี่ยนะครับตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งเนี่ย ครูก็เดินไปจดยี่ห้อรถรุ่นรถ ที่เขาเคยมาขอรับบริการกับครูเนี่ยเพื่อจะนำรายรายการรายชื่อรถยี่ห้ออะไรพวกเนี้ยนำส่งทางห้องธุรการเขาต่อไป นะ เสร็จแล้วเนี่ยครูก็เอาไฟฉายเนี่ยไปส่องดูที่รถคันนี้ ก็ปรากฏว่าผ้าเบรกหน้าเนี่ยมันหมด จนผ้าเบรกเนี่ยมันจะกินถึงจานดิสเบรกอยู่แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยคือครูก็รอจนกระทั่งสองทุ่มเนี่ยเลิกนักศึกษาเขาก็เลยเดินลงมาครูก็เลยแจ้งว่า อ่าครูเลยถามเขาไปว่าพรุ่งนี้ก็คือวันเนี้ยวันอังคารเนี่ยมาเรียนไหม นักศึกษาเขาก็สงสัยถามทำไมเขาบอกเขาก็มาเรียนบอกรถของคุณเนี่ยผ้าเบรกหน้ามันหมดแล้วนะ จะเปลี่ยนไหมเขาบอกเปลี่ยนครับครูงั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้คือวันอังคารเนี่ยจะเอามาให้เปลี่ยนนะครับครูก็เลยบอกต่อไปว่า อ่าเดี๋ยวถ้ามันมีอะไรไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้นักศึกษาภาคค่ำเนี่ยเขาเช็คให้ทีเนี้ยบัญชีซ่อมมาอีกเพียบเลยนะครับให้ครูเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ครูเปลี่ยนโซ่สเตอร์อะไรพวกเนี้ยหลายรายการอยู่ เสร็จเรียบร้อยครูก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยเนี่ยเขาตรวจเช็คไส้กรองอากาศให้ด้วยว่าไส้กรองมันสกปรกไหม อันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงเลยนะครับเมื่อวานพี่ปุ้ยก็อยู่เพราะว่าเหลืออยู่สองคนนักศึกษารอบค่ำกลับไปละเพื่อรอเจ้าของรถ ครูก็บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบไส้กรองอากาศให้ว่ามันสกปรกมันหมดสภาพหรือเปล่า เจ้าของรถถามครูกลับมาว่า รถคันนี้มีไส้กรองอากาศด้วยหรือครับครู บอกอ้าวมีสิครับถ้าเป็นรถที่ใช้การสันดาปใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยต้องมีไส้กรองอากาศ อ่าทีนี้เจ้าของก็ตอบมาอีกว่ารถคันนี้เพิ่งจะซ่อมหมดไปหมื่นกว่าบาท อ่า อันนี้ไม่ได้ไปปักปั๊มหรือว่าใครนะเดี๋ยวจะชอบหาว่าครูชอบไปแซะร้านอะไรไม่ใช่คือเราสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเพิ่งจะซ่อมหมดไปหมื่นกว่าบาท ทีนี้วันอังคารตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักน่าจะหกโมงได้เจ้าของก็ขับรถมาครูก็มาจอดตรงนี้ ก็เลยถามเจ้าของว่าที่ซ่อมหมดไปหมื่นกว่าบาทเนี่ยมีรายการใบเสร็จมีอะไรไหมทางเจ้าของก็เลยอธิบายว่าที่ซ่อมหมดไปหมื่นกว่าบาทเพราะว่ารถคันเนี้ยถูกชนมาเกิดอุบัติเหตุนะครับเอารถไปซ่อมไปเคลมเนี่ยโดยใช้สิทธิ์ของประกัน ไม่ได้เกี่ยวกับการซ่อมเครื่องยนต์อ๋อนะครับเราก็จะได้สบายใจว่าซ่อมซ่อมมาหมื่นกว่าบาทครูไปติดเครื่องนี่ฟังเสียงนี่เครื่องมันแปลกๆทำแม่งทำแม่ง นะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะขอเก็บขาตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า รถคันนี้มันมีอะไรที่เราจะต้อง ให้บริการเขาบ้าง แล้วที่เขาบอกว่ารถคันนี้มีไส้กรองอากาศด้วยหรือ เดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยถอดมาดูว่า มันมีจริงไหม นะฮะเพราะว่ายังมีคนใช้รถอีกจำนวนไม่น้อยนะครับที่ไม่รู้เรื่องการดูแลพื้นฐานอะไรเลยนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าตัวของครูเองเนี่ยก็เป็นครูก็มีหน้าที่ให้ความรู้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ ที่ครูบอกไปเมื่อวานนะครับคือผ้าเบรกหน้าเนี่ยหมด นะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยเขาจะให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับแล้วก็ของเวฟปาวานเนี่ย อ่าชุดหม้อกรองอากาศมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้คือเขาไม่มีตะกร้าไม่มีน็อตมานะมาสภาพอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อ่าทีนี้พี่ปุ้ยมาส่องไฟให้หน่อย ทีนี้เขาก็ให้ครูเขาจะให้ครูเนี่ยเปลี่ยนโซ่สเตอร์ครูบอกว่ายังไม่เปลี่ยนหรอกเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะครับ อ่า สักครู่นะครับเดี๋ยวครูเปิดไฟอ่าของครูด้วยมาเตะผมเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
อาจารย์ทบ
อ่านะครับอ่าจากการสังเกตดูเนี่ยสเตอร์เนี่ยยังมีฟันเยอะอยู่ นะโซ่ก็ยังโอเคเพียงแต่ว่าพี่ปุ้ยเอามือขยับให้หน่อยแต่เนี่ยแต่โซ่มันหย่อนนะฮะพอเมื่อกี้เนี่ยครูเป็นคนขับรถจากหน้าห้องมาหลังห้องเนี่ยรู้สึกพอเข้าเกียร์มันกระชาก ทีนี้ให้ดูตรงยางดุมหรือยางกันกระชากพี่ปุ้ยขยับ อ่าแล้วครูจับล้อ เนี่ยท่านเห็นไหมยางดุมหรือยางกันกระชากเนี่ยมันมันพังมันเปื่อยมันยุ่ยอ่าโอเคนะ
ขยับให้ขนาดนี้
ยางรองโซ่ เห็นไหมไม่ต้องส่องไม่ต้องส่องครับมันเนี่ยยางรองโซ่ฉีกขาดหลุด
ฉีก ขาดไปแล้ว
แล้วก็รถคันนี้ที่เขาบอกว่ามันเคยเกิดอุบัติเหตุสังเกตว่าเนี่ยนะครับ ตัวบังโซ่ตัวบนทางด้านหลังเนี่ยมันพับจนแทบจะเข้าไปชนกับโซ่ อ่าทีนี้เดี๋ยวครูจะเริ่มทำการอันนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จระหว่างรอน้ำมันเครื่องมันไหลเดี๋ยวจะไปดูว่าไส้กรองอากาศสภาพเป็นอย่างไร ส่วนนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูจะเปลี่ยน ยางดุมนะครับเปลี่ยนยางดุมแล้วก็เปลี่ยนยางรองโซ่ให้เขาไปก่อน อ่าครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่านะครับก็กลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้นะครับไอ้ฝาด้านหน้าเขาหรือหน้ากากหน้าเนี่ยนะครับ ก็มีน็อตยึดอยู่แค่สองตัวนะครับ ก็คือมีแค่สอง สองตัวทางด้านบนเนี่ยนะครับ นะ สองตัวบนตรงนี้ เนี่ยนะสองตัวบนตรงนี้นะครับ ส่วนในตรงข้างหน้าเนี่ยไม่มีอะไรยึดมานะครับ เสร็จแล้วพอครูถอดน็อตยึดสองตัวเสร็จคือครูก็ดึงออกได้โดยง่ายดายเลยเพราะว่าอะไรนะครับ เนื่องจากว่าตัวพุกเนี่ย มันมันมีอยู่แค่ตัวเดียวคือตัวเนี่ยที่ท่านเห็นขาวๆเนี่ย ที่ตรงจุดอื่นเนี่ยคือไม่มีพุก นะฮะ อ่าพอครูถอดฝาครอบออกมาเสร็จปั๊บ ก็จะเจอน็อตนี่นะฮะ อันเนี้ยน่าจะเป็นน็อตเดิมอยู่เนี่ยนะครับหนึ่งสองแต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ละนะที่ตรงนิ้วครูเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่ นะตัวนี้ก็ อ่าตัวนี้น่าจะใช่อยู่แต่มันอยู่ในมุมมืด เดี๋ยวครูจะทำการเปิดฝาครอบไส้กรองอากาศแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันว่าสภาพจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวครูขอหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับครูก็ถอดน็อตยึดฝาครอบหม้อกรองอากาศออกนะครับ ก็มีน็อตทั้งหมดห้าตัวนะครับโดยเป็นน็อตเดิมๆของมันเนี่ยสี่ตัวแล้วก็น็อตแปลกปลอมมาหนึ่งตัวนะครับแต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะว่าสิ่งที่เราจะมาดูก็คือว่า เจ้าของเนี่ยเขาสงสัยว่ารถของเขาเนี่ยมีไส้กรองอากาศเหรอ นะครับอ่าเรามาเปิดฝาครอบพร้อมๆกัน เปิดฝาครอบเดี๋ยวครูขออนุญาตวางฝาครอบนะ อ่ะเดี๋ยวครูเปิด ไฟ อ่าเนี่ยนะครับสภาพไส้กรองอากาศ นะฮะ คือนอกจากจะดำแล้วเนี่ยจะมีบางส่วนถ้าท่านสังเกตดูเนี่ย คือมันเหมือนเป็นรอยขาด นะครับเป็นขาดเนี่ยนะครับขาด แต่ว่าการขาดเนี่ยคือเกิดจากตามอายุการใช้งาน หรือว่ามีการถอดมาแล้วแล้วมีการไปตัดไปเล็มเพื่อให้ขี้ฝุ่นมันเข้าอะไรยังไงตรงเนี้ย คือครูไม่ขอออกความคิดเห็นนะครับนะเพียงแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาบอกที่เขาสงสัยว่ารถเขาเนี่ยมีไส้กรองอากาศด้วยเหรอ เนี่ยนะครับสภาพไส้กรอง นะครับ อ่าก็คือมันสกปรกมันอุดตันแล้วมันก็ฉีกขาด นะ เนี่ยแล้วถ้าดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามันเหมือนกับมันทะลุไปนะครับบางช่วงเนี่ยนะฮะท่านเห็น แสงขาวๆไหมล่ะครับข้างล่างเนี่ยนะครับ อ่าวันนั้นท่านเจ้าของรถท่านก็ได้ทราบแล้วนะครับว่ารถของท่านเนี่ย มีไส้กรองอากาศแล้วก็มีสภาพแบบนี้ด้วยนี่จบไปหนึ่งจ็อบนะทีนี้ดูข้างในนะครับข้างในอ่า เนื่องจากว่าเมื่อไส้กรองมันขาดขี้ฝุ่นเนี่ยมันจะเข้า นะแล้วก็จะไปสร้างความสกปรกความเสียหายให้กับตัวเรือนลิ้นเร่งนะครับ เข้าไปในห้องเผาไหม้ก็ทำให้เสื้อสูบกระบอกสูบวาล์วเนี่ย สึกหรอเร็วแล้วก็เป็นรอย โอเคนะ อ่ะมาดูทางด้านน้ำมันเครื่อง อ่า อ่าน้ำมันเครื่องก็สีค่อนข้างจะดำพี่ปุ้ยสรุปมีแหวนไหม
อ่าที่แข้งไม่มีแต่เดี๋ยวคว้าอยู่ในถัง
อ่าทีนี้ตอนพี่ปุ้ยถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาเนี่ย ก็พี่ปุ้ยยังบอกว่ายังไม่เจอแหวนรองนะครับทีนี้ไม่แน่ใจว่าพี่ปุ้ยเนี่ยทำร่วงลงไปหรือเปล่าหรือว่าไม่มีมานะครับ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะไปถอดผ้าเบรกหน้า นะฮะเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับ ขอปิดไฟก่อนนะครับ อ่ะนะครับก็กลับมารับชมกันต่อนะครับ อันนี้ก็คือสภาพไส้กรองอากาศของรถคันนี้นะครับอันนี้คือของใหม่นะครับของแท้นะครับ ส่วนนี้คือสภาพของยางรองโซ่นะครับอันนี้อันนึงไม่ถึงร้อยนะครับของแท้เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเองเราไปจ้างเขาเปลี่ยนค่าแรงก็อาจจะร้อยหรือร้อยกว่าบาทนะครับอันนี้แล้วแต่ ราคาอย่ามายึดที่ครูนะฮะคือครูแค่ประมาณเอานะครับอะไหล่ไม่ถึงร้อยแต่ค่าแรงอาจจะร้อยกว่าบาทขึ้นไปหรือท่านใดร้านใดบอกว่าจะเก็บห้าสิบบาทนี้ก็แล้วแต่นะครับ อ่าส่วนอันนี้คือสภาพของยางดุมหรือยางกันกระชากก็ทรุดตัวนะครับ นี่ก็ให้ลูกศิษย์ให้โสรถเอาไปใส่ใหม่อยู่ ส่วนอันนี้ก็คือสภาพผ้าเบรกเนี่ยนะฮะท่านจะเห็นว่า เริ่มมีการกินนะครับกินเหล็กไปแล้วเนี่ยขาวๆเงาๆเนี่ยบางส่วน คือหมดแล้วนะครับนี่นะ นะครับก็โชคดีไปที่ว่าครูไปเจอแล้วไปทักเขาก่อนนะครับ ยังมีอีกหลายอย่างนะครับจากการที่ไปตรวจสอบนะครับลูกปืนดุมสเตอร์ก็ไม่ดีนะครับ หมุนแล้วก็คลืดๆอยู่ นะ น้ำมันเครื่องก็พี่ปุ้ยก็ใส่แล้วนะครับ แหวนรองหรือประเก็นมีนะครับมีอยู่พี่ปุ้ยมันหล่นลงไปใช่เปล่า
หล่นไปข้างล่าง
อ่ามันหล่นไปข้างล่างสภาพดีอยู่เราก็ใส่คืนให้เราก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณนี้นะนะครับ เจ้าของรถเขาจะได้หายสงสัยนะครับ ที่เขาถามว่ารถเขามีไส้กรองอากาศด้วยเหรอนะครับ มีนะครับ นะเดี๋ยวก็ครูพี่ปุ้ยแล้วก็โสรถ ก็จะช่วยบริการรถเขาให้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ จะตัดโซ่ตั้งโซ่ให้ด้วย นะนี่ยางดุมใหม่อ่ะลองขยับดิครับนี่ปึกเลยไหมครับนี่
เลิกเลยครับ
อ่าลองออกแรงกดให้สนิทเลยครับ บูทในดุมสเตอร์ใส่ไปเลยครับ อ่าเห็นไหมฮะ อ่าแล้วลองขยับสเตอร์ดูเห็นไหมครับแน่นปึกเลยไม่ไม่คอนเลยนะครับนี่นะ ก็ขี่แล้วขับขี่จะได้กระชับขึ้น โอเคนะนะครับครูแล้วก็ลูกศิษย์อีกสองคนนะครับก็ขอ จบคลิปสั้นๆไว้แค่นี้นะครับกับคำถามที่ว่า รถคันนี้มีไส้กรองอากาศด้วยหรือคำตอบคือมีครับแล้วก็หมดสภาพแล้วด้วยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ